เราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญ
ครับ
กับการสร้างวิหารทานนะครับที่เกิดขึ้นในการสร้างวัดณวัดภาวนาเกาลูนเมืองฮ่องกงจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในช่วงนี้ครับ
ไปรับชมกันครับ
เชิญครับ
เจริญพรลูกพระธรรมทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสวาระดีอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ทางวัดภาวนาเกาลูนหรือวัดพระธรรมกายเกาลูนในอนาคตพระภาคเบื้องหน้านะครับ ก็จะมารายงานความคืบหน้านะครับ ว่าตั้งแต่เราท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมบุญซื้อวัดภาวนาเกาลูนในจำนวน 4,210 ตารางฟุตที่ผ่านมานั้นตอนนี้หลังจากซื้อแล้วทำอะไรบ้างนะครับซึ่งตามหลักเป้าหมายหลักที่ตั้งไว้ก็จะมี1 สก็คือการซื้อ แล้วก็2 สก็คือการสร้าง แล้วก็สถาปนานะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในขั้นที่2แล้วก็คือในการสร้างนะครับฉะนั้นวันนี้หลวงพี่ก็เลยถือโอกาสอันดีจะพาพวกเราทุกท่านมาดูความคืบหน้านะครับ แล้วก็จะได้รู้ว่าเราทั้งหลายจะช่วยสนับสนุนงานพระศาสนาที่เมืองฮ่องกงนี้อย่างไรบ้างนะครับฉะนั้นวันนี้เราก็ตามไปดูกันเลย ก็จุดแรกที่เราเข้ามานะครับ จุดตรงนี้ <coughs> ตัวนี้ก็จะเป็น reception เป็นจุดต้อนรับจุดแรกเลยนะเข้ามาตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ของวัดโลโก้สัญลักษณ์ของหมู่คณะเราเองนะครับ แล้วก็มาโซนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นจุด ตู้ล็อกเกอร์สำหรับที่ วางข้าววางของแล้วก็ที่รองเท้าของเราส่วนซ้ายมือนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับ หรือว่าเป็นคลังสมบัติแล้วกันนะครับสำหรับใช้งานพระศาสนาครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังเดินโครงนะครับโครงสร้างที่จะทำให้มันดูสวยงามนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมี 3D ให้ดูเปรียบเทียบไปนะครับ แล้วก็ที่เราเห็นโล่งๆตรงโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นห้องปฏิบัติธรรมนะครับ ซึ่งในส่วนของห้องปฏิบัติธรรมนั้นก็จะมีอยู่2โซนนะครับ ก็คือมีโซน A ตั้งแต่หน้าพระประธานขึ้นมาจนกระทั่งถึงเสาโซนนั้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซน B นะครับ ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นห้องปฏิบัติธรรมทั้งหมดเลย ในกรณีที่เราจะต้องจัดใช้งานบุญนะครับ งานบุญใหญ่ๆ เช่น งานฉลองวัด งานวิสาขบูชา หรือไม่ก็งานกฐินนะครับ ซึ่งการใช้งานจริงๆแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนกั้นห้องนะครับ กั้นห้องซึ่งทั้งหมดปุ๊บเนี่ยทั้งหมดก็จะเป็นห้องปฏิบัติธรรมห้องใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเราจะใช้ในวันธรรมดาวันปกติ ที่เรือนที่เราเห็นตรงนี้แนวนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นผนังห้องปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วก็เข้ามาแล้ว ในส่วนห้องปฏิบัติธรรมก็ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องเป็น สามารถแยกการใช้งานได้ ก็คือจะมีห้อง1ห้อง2นะครับ ในกรณีที่เราจะต้องการใช้ ในการสอนธรรมะแบ่งคลาสธรรมะในการเปิดสอน สมาธิตอนเย็นในของคนท้องถิ่นก็ดีหรือการสอนภาษาก็ดีหรืออะไรต่างๆก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นเน้นที่การใช้งานเป็นหลักนะครับฉะนั้นห้องปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะมีหลักๆการใช้งานก็คือเปิดกว้างแล้วก็ในการที่เราจะใช้งานใหญ่ๆก็จะสามารถใช้ได้ทั่วถึงนะครับซึ่งความคืบหน้าตอนนี้ก็ถือว่า 50% นะครับ 50% เดี๋ยวในอนาคตตรงครับที่เราเห็นด้านหน้านั้นก็จะเป็น stage พระนะครับ stage พระข้างบนก็จะมี top เป็นฝ้าผนังซึ่งตอนนี้ช่างก็กำลังขึ้นโครงแล้วนะครับขึ้นโครงแล้วแล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งจะขึ้นโครงหน้าต่างนะครับขึ้นโครงหน้าต่างให้เห็นนะครับส่วนที่เราเห็นว่าๆตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าคืออะไรตัวนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่ สำหรับเก็บนะครับสำหรับเก็บบานพับประตูซึ่งในกรณีที่เราเปิด ห้องปฏิบัติธรรมทั้งหมดนะเพื่อจะให้เห็นเป็นโล่งๆอย่างที่เราเห็นปัจจุบันนี้นะครับ ฝาผนังทั้งหมดปุ๊บก็จะมามูฟเก็บอยู่ที่ตรงนี้นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเหมือนกับจะโล่งๆนะครับแต่จริงๆแล้วก็คือสำหรับพักเป็นจุดพักผนังห้องปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วส่วนหลักใจใหญ่ใจความนะครับก็คือห้องสุขาภิมานนะครับในส่วนนี้ก็จะมีตรงจุดนี้จะมีอยู่2โซนนะครับก็คือเป็นห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงโดยตรงนี้จะแบ่งทั้งหมดเป็น5ห้องนะครับก็คือห้องน้ำหญิงเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4ห้องนะครับแล้วก็ห้องน้ำชาย1ห้องงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ส่วนห้องน้ำหญิงจะอยู่ที่ขวามือด้านนี้นะครับเข้ามาเราจะเจอห้องน้ำนะครับห้องน้ำสำหรับนี่ก็มีทั้งหมด3ห้อง1 2 3ตรงนี้นะครับก็คือเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องสำหรับปลดทุกข์ปลดเบาแล้วก็มาข้างหน้าตรงส่วนหนึ่งก็จะมีสำหรับ ห้องอาบน้ำอีก1ห้องนะครับไว้สำหรับกรณีที่มาอยู่ค้างถือศีลปฏิบัติธรรม ในค้างคืนนะครับก็จะมีตรงนี้รองรับนะครับส่วนห้องน้ำชายนะครับก็จะเป็นเล็กๆนะครับเพราะว่าอุบาสกหรือเทพบุตรเราการใช้สอยก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะมีอยู่ตรงเนี้ย1ห้องแล้วก็เป็นจุดพักก็จะมีเลยก็จะจุดใช้สอยก็จะมีแค่1นะครับนี่ในส่วนของญาติโยมนะครับห้องน้ำ พอมาถ้าเห็นตรงโซนนี้นะครับโซนที่เราเห็นตรงโซนนี้ก็จะเป็นจุดว่างส่วนที่ข้างห้องน้ำตัวนี้มันจะเป็นจุดเขาเรียกว่าอะไรจุด reception นะครับหรือว่าเป็นจุดต้อนรับใครมาแล้วก็จะลงทะเบียน ลงชื่อเหมือนเป็นจุดเยี่ยมชมจุดแรกนะครับก็จะเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วก็สามารถเข้าห้องน้ำได้นะครับ ที่เราเห็นแนวเนี้ยคือแนวฝาผนังนะครับแนวฝาผนัง จุดนี้ก็เป็น main ไฟหลักนะครับ main ไฟหลักของที่วัดก็จะมีอยู่2จุดนะครับมีจุดตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ตรงที่ทางประตูทางเข้าอีก1ที่นะครับก็จะมีอยู่2จุด เรามาดูห้องครัวนะครับห้องครัวส่วนห้องครัวของวัดภาวนาเกาลูนนะครับหรือว่าวัดพระธรรมกายเกาลูนในอนาคตเบื้องหน้านี้ก็จะเป็นห้องประมาณนี้นะครับห้องประมาณนี้ซึ่งก็จะมีเตานะครับเตาก็จะอยู่โซนนี้นะครับแล้วก็ข้างด้านข้างตรงโซนนี้ก็จะเป็น ที่ล้างนะครับที่ล้างที่เก็บนะครับตรงนี้ก็จะเป็น <coughs> ที่ปรุงนะครับที่ปรุงนี่ก็จะเป็นตู้เย็นนะครับส่วนข้างบนท็อปข้างบนเนี่ยก็จะสามารถมีตู้เก็บข้าวเก็บของได้นะครับก็จะเล็กๆประมาณนี้นะครับความกว้างก็ประมาณ2 คูณ 3 เมตรนะครับ2 คูณ 3 เมตร มาดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำอีก4ห้องนะครับสำหรับห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำพระนะครับซึ่งก็จะแบ่งเป็น2อย่างละ2ก็คือห้องปลดทุกข์แล้วก็ห้องส่งน้ำนะครับก็จะมีทั้งหมด4ห้องนะครับก็จะเหมาะแล้วก็พอสำหรับการรองรับ คณะพระภิกษุสงฆ์ที่มาจากที่ทั้ง4นะครับเพราะว่าบางทีคณะสงฆ์มาแล้ว10รูป20รูปปุ๊บบางครั้งเนี่ยไม่พอสำหรับการใช้สอยต้องรอกันเป็นเวลานานในการที่ จะทำภาระ ส่วนตัวธุระส่วนตัวนะครับดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนต่างๆเนี้ย หลวงพี่ก็แยกเป็นส่วนแล้วก็สำหรับชี้แจงนะในส่วนของราคาว่าพวกเราให้ร่วมบุญตรงไหนยังไงนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีห้องปฏิบัติธรรมก็จะมีอยู่ประมาณ500กว่ากองบุญหลวงพี่จำตัวเลขไม่แน่นอนนะครับ ก็จะสามารถในส่วนของห้องปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำทั้งหมดมี9กองบุญนะครับก็เลยหรือพูดง่ายๆก็9ห้องนะครับก็เราก็มาร่วมบุญกันได้นะครับในส่วนนั้นเราไปดูห้องพักพระนะครับหรือว่ากุฏิสงฆ์นะครับกุฏิสงฆ์ ไทยจะว่าไปแล้วก็ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่อะไรเลยนะครับแต่ก็สำหรับใช้เป็นที่พักค้างนะครับมาดูห้องแรกนะครับห้องนี้เป็นห้องพักเจ้าวาดนะครับห้องพักเจ้าวาดซึ่งก็จะเป็นห้องเล็กๆนะครับห้องเล็กๆนะความกว้างก็ประมาณ2เมตรคูณ2เมตรได้แล้วหรือเมตร20เมตร80ได้นะครับความกว้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องแรกนะครับแล้วก็มาห้องที่2ห้องที่2ห้องนี้นะความกว้างก็อยู่ประมาณ4คูณ3เมตรนะครับและความสูงก็พอได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถพักได้ห้องละ2รูปนะครับอันนี้ก็นะก็จะเน้นประโยชน์ใช้สอยเต็มที่นะครับทุกตารางนิ้วเลยนะครับอีกห้องหนึ่งก็เช่นกันครับห้องหนึ่งเช่นกันก็ การใช้สอยก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ โครงสร้างทั้งหมดลงเสร็จแล้วก็เหลือการบิ้วนะครับการบิ้วนะครับก็เราก็สามารถร่วมบุญได้นะครับในส่วนของ สร้างกุฏิที่พักสงฆ์นะครับก็มีทั้งหมด3กองบุญหลักๆนะครับ3กองบุญหลักๆเลยนะครับ ในส่วนที่เราเห็นตัวนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าเดินออกนะครับแล้วก็ โซนนี้ทั้งหมดเดี๋ยวก็จะเป็นตู้สำหรับตู้บิ้ว เก็บของนะทั้งของที่ลึกบ้างของส่วนของใช้ภายในวัดที่มันเป็นของสำคัญเราก็จะเก็บไว้ในโซนนี้นะครับ ท่านอาจจะสงสัยห้องเล็กนะครับห้องเล็กตรงนี้ก็จะเป็นห้องทำงานนะครับอีกห้องหนึ่งนะครับไว้สำหรับกรณีว่าเป็นงานคอมพิวเตอร์งานอะไรต่างๆก็จะเน้นมาใช้ที่ตรงนี้เหมือนกับเป็นส่วนตัวมากขึ้นในกรณีจะต้องจำวัดดึกอะไรมีงานเร่งด่วนอะไรก็สามารถส่วนตัวแล้วก็ทำงานในห้องนี้ได้นะครับ จุดนี้นะครับก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ เป็นห้อง มหาปูชนียาจารย์นะครับหรือห้องหลวงปู่นะครับห้องนี้นะครับก็จะใช้หลายๆเหตุการณ์หลายๆวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือหลักๆเป็นห้องประดิษฐานนะมหาปูชนียาจารย์ของเราคือหลวงปู่พระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วก็เป็นที่ต้อนรับนะพระเถรานุเถระทั้งหลายที่มาเยี่ยมมาเยือนหรือว่ามาประกอบศาสนกิจตรงนี้ก็จะปิดจุดต้อนรับอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งก็กำลังบิ้วเกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้บริเวณนี้ทั้งหมดเลยที่เราเห็นนะครับโซนนี้ทั้งหมดก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโซนหอฉันคุณยายแล้วกันนะครับก็จะมีจุดตรงด้านหน้ากุฏิพักของพระแล้วก็ที่มีหน้าต่างบานใหญ่ๆตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับฉันของพระทั้งเช้าทั้งเพลนะครับหรือว่าบ่ายๆเย็นๆก็มานั่งฉันปานะดูวิวออกไปข้างนอกได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมของพระส่วนตรงนี้โซนนี้ก็จะเป็นรูปยายนะครับก็จะมีบิวโต๊ะบิวอะไรต่างๆตัวนี้ก็อาจจะเป็นที่นั่งสำหรับทานข้าวของสาธุชนนะครับ ที่มาวัดที่มาประกอบกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมๆนะครับสำหรับ วัดพระธรรมกายเกาลูนนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้าในการก่อสร้างมาแล้วนะครับจะว่าไปก็ 50% ได้แล้วนะครับฉะนั้นก็หลวงพี่ก็ถือโอกาสนี้แจ้งข่าวสารแล้วก็แจ้งข่าวบุญนี้ให้ญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมอนุโมทนาแล้วก็ได้ร่วมสร้างกันนะครับหลังจากเราร่วมซื้อแล้วสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือเรามาร่วมกันสร้างนะครับเพื่อจะทำให้สำเร็จนะแล้วก็มาร่วมกันสถาปนาในวันที่ 22 เมษายนปีหน้าเพื่อถวายบูชาธรรมแก่หลวงพ่อนะพระพ่อผู้เป็นที่รักยิ่งของพวกเรานะครับในปีหน้านี้หลวงพี่ก็ขอบุญนี้แล้วก็ข่าวบุญนี้แจ้งแก่ญาติโยมทั้งหลายแล้วก็ขออนุโมทนากับมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทั้งหลายที่ร่วมในบุญนี้กันมาอย่างไม่ขาดสายหลวงพี่ก็ขออนุโมทนา
ครับก็จาก VTR ที่เห็นกันไปนะครับจากที่สามารถซื้อพื้นที่ได้ทั้งหมด 4,200 ตารางฟุตด้วยการรวมใจของสาธุชนทั่วโลกเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 หลังจากนี้ครับจะเป็นการสร้างวัดให้สำเร็จเพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยครับให้เสร็จในวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2564 มันจึงขอเชิญชวนมาร่วมกันสร้างวัดภาวนาเกาลูนให้เป็นวัดพระธรรมกายเกาลูนและสามารถจารึกชื่อที่ฐานพระธรรมกายได้ด้วยนะครับ
ครับตอนนี้มีข่าวอัปเดตล่าสุดเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถร่วมบุญนะครับกองบุญห้องปฏิบัติธรรม340กองบุญนะครับตอนนี้เหลือ300กองบุญครับแล้วก็ยังมีกองบุญหอฉันคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุงนะครับอีก202กองบุญและกองบุญจุดต้อนรับตู้ใส่ของตู้เก็บรองเท้าสโตนะครับก็คือสถานที่เก็บของนะครับรวมไปถึงแนวทางเดิน42กองบุญหรือทำตามความศรัทธาของดวงใจของเราเลยนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ Line ID นะครับสามารถแอดได้ที่ KIT นะครับ 321 และ Line ID อีกหนึ่งนะครับก็คือเซี่ยวหนงหมิ่นนั่นเองนะครับก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ดังที่คุณครูไม่ใหญ่นะครับ ได้เคยให้โอวาทไว้ว่านะครับ คนที่สร้างวัดได้บุญทุกวัน คนที่สร้างวัดย่อมได้บุญมาก
ครับ
เพราะทำให้คนที่มาอยู่มาใช้ได้รับความสุขสบาย ตราบใดที่วัดยังอยู่ อาคารแต่ละหลังยังไม่พังทลาย ผู้สร้างย่อมได้รับบุญไปทุกๆวัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบุญใหญ่เลยที่อยากเชิญชวนทุกท่านครับ ได้ร่วมกันสร้างวัดนะครับ พระธรรมกายเกาลูนใช่ไหมครับ ให้สำเร็จลุล่วงให้ทันภายในวันที่ 22 เมษายนที่จะถึงนี้กันด้วยนะครับ
ถูกต้องครับจากวัดภาวนาเกาลูนเราจะได้มาร่วมกันสถาปนาเป็นวัดพระธรรมกายเกาลูนที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่วันนั่นเองนะครับในปีถัดไปนั่นเองนะครับ